สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดคนดู live stream สดของ Facebook นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะผมเพื่อนๆจะเข้าสู่เว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนๆที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel ผมจะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างเพื่อนๆสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะผม หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะเหมือนเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนเลยนะผมแล้วกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยเลยนะผมที่สำคัญนะครับติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะ เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วนะผมก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนไปลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะ ตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผม เพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะ เลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผม เพื่อนเลื่อนหาในส่วนของอ่าเพิ่มยอดคนดู live stream ด้านล่างสุดตรงนี้เลยนะคลิกเข้าไปได้เลยบริการก็เลือกได้เลยนะว่าอยากให้เขาดูกี่นาทีก็เลือกไปได้เลยนะ ก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆไปในส่วนของลิงก์ได้เลย Copy ลิงก์ live stream สดที่เพื่อนๆอยากเพิ่มยอดคนดูได้เลยนะครับก็เป็น live stream สดนี้นะครับตอนนี้คนดูอยู่ที่ ยี่สิบ คนนะผม Copy ลิงก์ด้านบนนี้มาได้เลยนะผม แล้วก็ไปวางลิงก์ได้เลยนะครับ ก็ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยคนเลยแล้วกันนะครับ แล้วกดส่งได้เลยนะผม ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดคนดู live stream ของเรากำลังเพิ่มเข้ามาแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างที่รอต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของเมนู บริการนะผมจะบอกบริการต่างๆที่เว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะครับเพื่อนสนใจบริการไหนนะผมสามารถสั่งซื้อบริการนั้นได้เลยนะผมที่เมนูด้านขวานี้เลยนะ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมเพื่อนมี อ่า สามารถมาดูไอ ประวัติการสั่งซื้อที่เราสั่งซื้อไปได้เลยนะผมตรงนี้ก็เป็นวันที่นะผมนี่ก็เป็นรหัสออเดอร์นะผมรายละเอียดต่างๆนะผมก็จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะ ด้านขวานี้ก็เป็นสถานะนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวๆว่าเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนเลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมีสองช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet นะผมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะเราใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะผมสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนผมจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้มาไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษให้กับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะผม อันในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมหรือว่าติดขัดปัญหาอะไรนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็เป็นเมนูในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนั่นเองนะครับก็สามารถกรอกข้อมูลอะไรต่างๆไปที่เมนูตรงนี้ได้เลยนะผมหรือว่าจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วก็กดส่งตัวไปได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะสแกน add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์คลิกเข้าไปจะเป็น คิว อาร์ code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะผม ตอนนี้ ก็คิดว่าในส่วนของยอดคนดู live stream น่าจะเพิ่มมาแล้ว ตอนนี้เพิ่มมาเจ็ดสิบสองคนแล้วนะผมจากเมื่อกี้นะผมยี่สิบคนนะผมกำลังทยอยเพิ่มมาแล้วนะผมถือว่าเพิ่มมาแบบรวดเร็วเลยจริงๆนะผมเราเพิ่มไปแบบ ไม่ถึง อ่าห้านาทีเลยนะยอดตอนนี้ยอดกำลังทยอยเพิ่มเลยนะ แต่ผมจะรออีกสักพักหนึ่งเพื่อให้ยอดคนดูของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดคนดูของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดคนดูของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ไม่นานมากแล้วผมไม่ถึงสิบนาทีเลยนะผมก็ไปแค่สามนาทีนะผมสามนาทีหน่อยๆแล้วที่ผมรอนะผม ก็ถือว่ารวดเร็วเลยจริงๆนะผมเอาเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะก็สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดคนดูสตรีมสดนะครับเพื่อนๆนะผมยอดแชร์อะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะผม YouTube TikTok Instagram นะผมหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับหากเพื่อนสนใจที่ใช้บริการเว็บไซต์นะผมสามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมเพื่อมาใช้งานกันได้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ